เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เขตจตุจักร ทรงเปิดการแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิก ระดับชาติครั้งที่สาม ในปีนี้คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นเจ้าภาพร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาราชนครินทร์ มูลนิธิสอวน จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับและกระตุ้นให้มีการพัฒนาหลักสูตรและมาตรฐานของระบบการเรียนการสอนวิชาสาขาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ ซึ่งเป็นสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ คือวิชาธรณีวิทยา วิชาปฐพีวิทยา วิชาสมุทรศาสตร์ วิชาอุตุนิยมวิทยา วิชาอุทกศาสตร์ และวิชาดาราศาสตร์ ให้ทัดเทียมนานาประเทศ รวมทั้งให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเกิดความรักและสนใจ ที่จะศึกษาด้านสาขาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน และจะคัดเลือกนักเรียนเป็นตัวแทนจากศูนย์สอวน ทั้ง เจ็ด ศูนย์ทั่วประเทศ ให้เป็นตัวแทนประเทศไทยจำนวน สี่ คน เข้าร่วมการแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ สิบหก ที่จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ครูอาจารย์จากศูนย์สอวน ได้แลกเปลี่ยนความรู้ให้นำไปใช้ปรับปรุงการเรียนการสอน รวมถึงพัฒนาหลักสูตรและรูปแบบการอบรมทางวิชาการ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่สาม และทอดพระเนตรนิทรรศการทางวิชาการประกอบด้วย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาราชนครินทร์ที่มีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิสอวน และทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์ โดยได้รับยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันคล้ายวันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งยังมีนิทรรศการความเป็นมาของศูนย์วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ คณะวิทยาศาสตร์ นิทรรศการงานวิจัย ภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นพิภพ ที่มุ่งเน้นการประเมินสถานภาพทรัพยากร และแนวทางการจัดการลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติ อาทิ การทำนายการแพร่กระจายของไฟป่า